แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับท่าน รองผู้อำนวยการและก็ผู้อำนวยการสวนสัตว์ Khao Kheow จังหวัดชลบุรีเราได้ ตันละสองร้อยกว่าบาทเราได้เงินคืนมาเกือบสองแสนบาท
เมื่อโครงการแก้วกล้าเกิดขึ้นแล้ว ต่อไปนี้ ร่วมกับกรมป่าไม้กันดีไหม แต่เป็นแก้วที่มีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถไป นำไปรีไซเคิลได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เรื่องนี้นะครับกิมมิคที่ผอ.ณรงค์วิทย์พูดถึงก็เป็นส่วนหนึ่งให้เกิดความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับการเสียสละ
รัญ ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โครงการแก้วกล้าเพื่อเธอของเราสัญจรก็ถือว่าเปิดเป็นก้าวเพื่อเธอด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอเรียนเชิญ
ขอเสียงปรบมือ
เจ้าของโครงการด้วยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับรองวันชัยของเราด้วยค่ะ และท่านรองก็จะได้มอบนะคะ ต้นกล้าพันไม้ให้กับนะคะท่านผู้ว่าและก็ในส่วนท่านด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วนะคะถือว่าเป็นทางนายกเมืองพัทยาค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะจะนำไปต่อส่วนตำบลบางพระค่ะ ค่ะ ก้าวเพื่อเธอค่ะ
ขึ้นมาเพื่อใช้ในการเป็นสื่อการเรียนรู้นะคะตรงนี้ด้วยนั่นเองนะคะ
นี่มันก็คือใช่ครับตามมาเรื่อยๆเส้นทางของเขาแหละครับ ถ้ามันโดด จริงๆมันก็โดดมาได้นะ